เกมนี้ก็คือมันจะมีห้องขนาดต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นห้าคูณห้าใช่ไหมพี่หมี
ใช่ใช่ครับผมเป็นห้าคูณห้าครับ
ใช่ ที่ชั้นที่เราอยู่เนี่ยจะมี ยี่สิบห้า ห้อง ซึ่งหนึ่งใน ยี่สิบห้า ห้องมันจะมีหลุมให้ลงไปชั้นล่างอีกทีนึง แล้วเราก็จะต้องฝ่าฟันไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งแต่ละห้องที่เราเดินผ่านเนี่ยก็จะมีห้อง safe ห้องอันตรายแล้วก็ห้องกับดักนะครับผม ห้องอันตรายก็คืออาจทำให้เราเจ็บหรือตายได้ แต่ห้องกับดักก็คือตายเลย ห้อง safe ก็คือไม่มีอะไรครับ แล้วก็มันก็จะมีพวกศพอะไรประมาณนี้เราสามารถเข้าไปเก็บรองเท้าได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีรองเท้าเหลือเหลือให้ใส่นะครับผมอ๋อใช่ ประตูแดงก็คือประตูแดงก็คือตันนะครับผม แล้วก็ประตูฟ้าคือไปได้ เปิดได้ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ
อ่าฮะ
ประตูแดงคือตันคือยังไงไม่สามารถเปิดได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือคือคือมันล็อกว่าไม่ให้ไปอยู่แล้ว
ใช่ เฮ้ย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 
ระวังตัวอะไรอ่ะ
No
ถ้าอย่างเงี้ยเราคือเราเข้าไปแล้วเราขิดใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่ไม่ไม่ขีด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 ต้องลองเข้าไปดูฮะอยากรู้ต้องลองเข้าไปดูก่อนนะไปแล้ว
อ๋อ
ไป
อ้าวบ๊ายบายโชคดีครับโชคดีนะครับ กับดักซ้อนกับดักเหรอมั้ง
เออ